ใครไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้1,500พี่ซิปโป้มาแล้วพี่ซิปโป้รอมาตั้งแต่หัวไลท์อ่ะ เอาลุยจ้ะพี่ชายจ๋า1,600มาแล้วพี่ แป๊บนึงนะพี่ขอแพ้ก่อน นำ2,000มาแล้วพี่ชายจ๋ารายการนี้ไปได้ยาวๆพี่ ไปกันได้ยาวๆ1,800ที่พี่หนูมี1,800ไม่ทันแล้วพี่ตอนนี้นำอยู่ที่2,000นะครับ2,100พี่ประดิษฐ์ โอ้โห นี่อันนี้บล็อกทอคอพี่ชายจ๋าอันนี้บล็อกทอคอ 100% เลยนี่ สะดือมี3ขีดนะครับพี่ชายนี่คือบล็อกทอคอนะพี่ชายนะ 2,300 มาแล้วพี่สัญญาเลขหนึ่งอยู่ที่พี่ลิงหน้าด่านครับรายการนี้ แต่คามือผมเนี่ยแหละพี่เลขหนึ่ง รายการนี้แล้ววันนั้นจบไปเบาด้วยพี่จบไป 6,000 เองเลขหนึ่งอ่ะ 2,500 พี่เดชา ขอเป็นเลข7เลข8เลข9ก็ได้นะเลขตัวเดียวก็ได้พี่เลขอะไรก็ได้ เพียง โอ้โหหนึ่งมาแล้วก่อนแล้วว่ะพี่1 4 2 5ครับพี่1425พี่ทีสวัสดีครับ2,600ที่พี่ยา บิดไป100ใครไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้พี่รายการนี้ นับ3ครับ ยินดีด้วยนะครับ 2,700 พี่นครมาแล้วพี่ 2,700 ที่พี่นครพี่ทีไม่ทันแล้วพี่กอบชัยไม่ทันนะครับนี่คือบล็อกทอคอชัดเจน 100% 2,900 ที่พี่ที 3,000 เลข3ตัวเดียวมาพี่ชายจ๋ารายการนี้ 3,000 ที่พี่แบงค์มาแล้วพี่เอาละจุย พี่ นวะก็สุดอยู่แล้วนะพี่ผมนับ2ครับ ผมนับ2ครับพี่ชายจ๋าแค่ ส่วนผสมของนวะนี่ก็สุดแล้วนะพี่ชาย โอ้โหแล้วอันนี้เอาชนวนมวลสารของพี่บอยท่าพระจันทร์มาผสมกับเนื้อนวะนะครับ แบบที่ผมบอกอะพี่หลายคนไม่รู้นะครับ คิดว่าพระผิวไม่สวยพี่ แต่นี่คือ signature ของรุ่นนี้นะครับพี่ชายจ๋ามีมาตั้งแต่เจ้าสัวพันล้านปู่จือแล้วนะครับเนี่ยที่เห็นไม่ไหม้แบบเนี้ยพี่ บางคนไม่รู้นะครับไม่กล้าใส่ เห็นว่าผิวไม่สวยพี่ 3,100 มาแล้วพี่ชายจ๋า 3,200 พี่ทีจัดให้ นับหนึ่งครับพี่ชายจ๋าใครได้ไปผมยินดีด้วยรายการนี้ 3,200 ที่พิธี บล็อกทอคอชัดเจนถ้าเงียบแล้วถ้านิ่งแล้วถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วผมนับดีเลย์3 2 1พี่ยินดีด้วย พารานี้ 3,200 จบการประมง เข้าเส้นชัยไปแล้วพี่ แป๊บหนึ่งนะขอเช็คก่อน โอ้โห พี่ทีขอโทษด้วยว่ะพี่ ใช่ปะ
อืมพี่นคร
พี่นคร แสงประดับ 3,400 ยินดีด้วยครับพี่ จ่ายต้นเดือนได้ป่ะพี่ไม้สนมาบอกตอนจบไปแล้วพี่ไม่ทันแล้ว เอาไปพี่ชายจ๋า พี่นครยินดีด้วยครับพี่ 3,400 อยู่ไหมครับพี่ พี่ไม้สนนี่เขาได้ไปยัง อ๋อถ้าได้ไปแล้วไม่มีปัญหาพี่เอาไปพี่ชายจ๋า